ต้นแครอทจ้า จะได้กินแล้ว เอาไปเพาะก่อนนะคะ จึงค่อยๆ มาปลูกเป็นต้นเป็นต้น ต้นใหญ่แล้วนะคะ ต้นใหญ่แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องขี้หินแห่ Channel ด้วยนะคะ